สวัสดีจ้าพี่น้องมาเด้อจ้าเด้อ พามาเก็บบักทั่วจ้ะ เก็บบักทั่วไปกินกับตำบักหุ่งเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ เบิ่งค่ะวิธีการเก็บเนาะเฮากับบีบเบิ่งค่ะโอ้อันนี้แก่แล้วค่ะบีบบ่ลงเนาะค่ะเนาะ แก่แล้วก็สิเลือกเอาค่ะเบิ่งค่ะ อันนี้ก็แก่แล้วค่ะใหญ่แล้วเนาะ บีบเบิ่งค่ะอันใดเม็ดใหญ่ๆก็เก็บเลยค่ะ เก็บสดๆนี่มันจังหวานเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็ยังน้อยอยู่ อันนี้ใหญ่แล้วค่ะ มือเห็นบ่จ้ะ เอามือเห็นบ่เห็นเห็นมือบ่ค่ะย่ามเก็บ อืมเดี๋ยวเอมี่ก็สินี่แล้วหมักใหญ่ๆก็สิบ่เอาลายดอกค่ะเอาซ้ำนี่แล้วค่ะกินบ่หลายค่ะมีผักหลายอย่างอยู่เนาะจ้ะเนาะ จะไปเก็บผักกาดน้ำกันอีกจ้ะ มือกะอันนั่นลวกค่ะน้ำมันพืชลวก จ้าเก็บทั่วแล้วก็มาเก็บสลัดต่อค่ะสลัดเอมี่สิอ่ามาเลือกเอาเฉพาะยอดเด้อค่ะเด้อ อันนี้เอาไว้ไปเฮ็ดสลัด กินกับผักอย่างอื่นค่ะอันนี้ยอดอวบๆค่ะ แต่ว่ามื้อนี้สิมาเก็บเอาใบค่ะ ใบไปกินตำบักหุ่งก็สิเลือกเอาค่ะ บ่อยากกินหลายดอกค่ะ มันมีผักหลายอย่างอยู่ นี่แหละค่ะสามสี่ใบเนาะค่ะเนาะ กินซ้ำนี่จ้ามือละเล็กละน้อยเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวไปตำบักหุ่งกันเลยจ้า จ้าเพื่อนๆสวัสดีจ้าเนาะเมื่อกี้นี่พาไปเก็บถั่วกับเก็บผักแล้วจ้ะตอนนี้สิมา พาเพื่อนๆมาตำบักหุ่งจ้ะนี่แหละค่ะบักหุ่งกับแครอทเนาะค่ะเนาะ ก็ซื้อมาหลายมือแล้วก็เพิ่งมีเอ่อเพิ่งมีเวลาเฮ็ดคลิปเนาะจ้ะเนาะ <laughs> นี่แหละค่ะสิใส่กระเทียมเนาะจ้ะเนาะเครื่องปรุงเฮาก็สิมีซ้ำนี่จ้ะ กระเทียมแล้วก็พริกเนาะค่ะเนาะบักพริกนี่ ไอ้ไอ้นี่มันบ่ค่อยเผ็ดเด้อค่ะเด้อแต่ว่าลูกนี่เผ็ดเอมี่สิใส่สามเม็ดค่ะซ้ำนี่ก็โอ้ยบ่รู้ว่าสิไห้หรือสิฮ้องเนาะจ้ะเนาะอืมแล้วก็สิมีแลดิบค่ะสามสี่หัวนะซื้อมากินหลายมื้อแล้วเหลือซ้ำนี่จ้ะมื้อนี้ สิพามาตำเนาะจ้ะเนาะอาจจะเสียงดังแหน่เด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดจังสี่ก่อนเนาะจ้ะเนาะโคกกับโคกจำเป็นค่ะ บ่มีโคกหินใส่โคกใหม่นี่ละจ้ะ บ่รู้ว่าสิเผ็ดบ่กิน บ่ได้กินโดนแล้วจ้ะกินเผ็ดก็เลยเป็นคนอันกินเผ็ดบ่ได้จ้ะ คลิปนี้สิบ่ตัดต่อเด้อจ้ะเด้อตำยาวเลยจ้ะ เอาแหลกๆจักหน่อยเนาะ <laughs> ผู้ใดเป็นน้ำกันว่าอันยามเฮ็ดคลิปนี่โอ้ย มันสิเป็นจังไดเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดออกมาแล้วก็ลงเลยค่ะ บักพริกแห้งมันบ่ค่อยละเอียดจ้ะพี่น้องจ้ะสิเผ็ดให้เอมี่บ่ล่ะ ปีนี้อ่ะบ่ทันได้ซื้อบักพริกอยู่ค่ะต้นบักพริกบ่ทันได้ออกไปตลาดอยู่พี่น้อง เดี๋ยวจะไปซื้อมากินเนาะสิได้กินบ่เนาะเดือนนี้อย่างแล้วนี่ อ่ะ อ่ะโอเคทั้งไม้ทั้งมือเนาะค่ะเนาะอันดับแรกก็สิใส่อ่ะบักเขือเทศเนาะ สูตรไผสูตรมันค่ะพี่น้องจ้ะ มักแบบใดใส่ลงไปเนาะ ผงชูรสค่ะ ขาดบ่ได้เนาะบ่ใส่หลายค่ะเพราะว่าในน้ำปลาแดกเนาะก็สิมีรส น้ำปลา ใส่ลงไปเลยจ้า เดี๋ยวขอตำก่อนจ้ะ ย่านอ่า บักอันนี้มัน บ่แหลกเนาะค่ะเนาะย่ำน้ำหลาย ทุรักทุเลค่ะ มื้อนี้อากาศดีอยู่จ้ะก็เลยว่าโอ้อยากมากินข้างนอก แต่ว่าบางเทื่อผัด คือมืดครึ้มคือฝนสีตกจ้ะก็เลยว่าโอ้ สิเอาจังใดดีเปลี่ยนบรรยากาศค่ะขี้ข้านกินอยู่เทิงบ้านอยู่ผู้เดียวจะสามีไปเฮ็ดงาน นี่แหละค่ะ ข้ามาตำบักหุ่งค่ะบัดนี้ บักนาวค่ะ นาวใส่สองหน่วยจ้ะ สองหน่วยเพิ่นว่าสองสี่ค่ะสิส้มเพิ่นปิดจังใดก็กินรสนะจ๊ะเนาะรสชาติเจ้าของ ที่บ่ใส่เปลือกน้ำจ้ะเพราะว่าญาติเขาญาติมันขมพี่น้อง น้ำปลาร้าใส่สุดท้ายด้วยค่ะสูตร Ammy สิตำอันนี้ค่ะ ตำไปน้ำซิมไปน้ำแล้วจ้ะเนาะ บักฮุ่งค่ะแล้วก็บักแครอทจักหน่อยนึงบ่ตำหลายจะกินหลายก็ บ่อยากค่ะพี่น้อง พ่อมีแล้วมันก็บ่อยากพ่อบ่มีแล้วก็อยาก แล้ว จ้ะ อันดับต่อไป พอรีวิวด้วยค่ะปลาแดกกะมีอีหยังก็กินค่ะยี่ห้อใดกะ วันนี้รู้สึกว่าสิเป็นอีหยังนางฟ้าเนาะบ่ได้รีวิวค่ะแต่ว่าซื้อยี่ห้อนี้มากินสั่งไปแล้วแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะตอนเขามาส่ง ใส่สำนีลองเบิ่งค่ะสองจวดค่ะพี่น้อง มันสีอันนั้นให้บ่ คือบ่มีน้ำเนาะ ตำค่ะ เห็นบ่จ้ะ ไฟกะดวงหน่อยๆเนาะจ้ะเนาะ มันก็เลยบ่สว่างปานใดเพราะมันอัน ใต้ถุนบ้านมีอ่ะหน้าต่างสองบานมันก็เลย มืดๆแน่จักหน่อยพี่น้อง <laughs> ตำบักหุ่งเครื่องบ่ครบปานใดเนาะบ่มีบักกอกจ้ะ กินไปซ้ำนี้เนาะได้กินบักหุ่งก็มีแห้งแล้วจ้ะ เป็นไร เดี๋ยวซิมก่อนจ้ะ ใส่มือดอก เนี่ยจักหน่อยจะไปกินน้ำกันจ้ะพี่น้องบ่รู้ว่าสิเฮ็ดคลิปคลิปกินต่อหรือเปล่าหรือว่าแยกคลิปนะจ๊ะเนาะ อืม เป็นจังไดบ่เผ็ด บ่เผ็ดปานใด ขาดอีหยังเนาะขาดน้ำปลาแดกจักหน่อยจ้ะพี่น้อง ซิมไปนำ เดี๋ยวสิจัดใส่อันนี้เลยน้าเอาลงไว้ค่ะพี่น้อง ใส่ละ อืมคือสิพ่อแล้วล่ะพี่น้อง บ่ต้องอันเบาหลายเนาะ ขวดครบค่ะ คิดฮอดคิดถึงเพื่อนๆคือเก่าละจ้ะมากินน้ำจันเด้อจ้ะเด้อโดนๆจังได้กินค่ะ ขูดกันเห็นชัดบ่พี่น้อง ผาล่องพื้นข่อย นี่ค่ะ ส้มตำในต่างแดนได้ซ้ำนี่ก็มีแห้งละจ้ะพี่น้อง จวดจัดกันเลยจ้ะบัดนี้ เอา เดี๋ยวสิก่อยปลาแดกเด้อ ก่อยก็กินน้ำกันคือเก่าละจ้ะ สลัดอีสานเนาะค่ะเนาะ สลัดอีสาน สามีถามว่าเจ้ากินปลาแดกบ้ามื้อนี้เพิ่นว่าเออนี่ล่ะคอยกินปลาแดกมื้อมามื้อแลงสิได้กินปลาแดก แต่ว่าบ่ได้กินมั้งเฮ็ดอยู่ข้างล่าง <laughs> เสร็จแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ มาได้จ้ะเด้อมากินน้ำกันจ้ะนี่นะคะตำมะคุงในต่างแดนเนาะจ้ะเนาะไปกินกันเลยจ้า จังใดก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มาติดตามรับชมให้กำลังใจ Ammy เด้อจ้ะเด้อไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ่กินโชว์ดอกจ้าเพราะว่าคลิปมันยาวแล้วเนาะจ้าเนาะเดี๋ยว Ammy สิเอาเฮ็ดคลิปกินอีกคลิปนึงคันผู้ใดอยากเบิ่งก็ตามไปเบิ่งนำกันค่ะกะสิมีอ่า เก็บไอ้นั่นค่ะเก็บบักทั่วอ่าบักทั่วปากอาเนาะค่ะแล้วก็สลัดแล้วก็อ่า อ่าทอดอีหยังก็ ทอดซี่โครงหมูอ่อนนั่นแม่ค่ะแล้วก็ อ่าหนึ่งดอกแค่เนาะค่ะเนาะหนึ่งดอกแค่ปลาจังใดกะไปกินน้ำกันในคลิปต่อไปเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า